แตงไทยเกาหลี กินได้อร่อยไม่รู้ต้องเอา
แกงเห็ด
เกงเห็ด
ตัวนี้สวยโอป้า อันนี้แหละมีไหมคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ เมื่อกี้ซอก็ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะพาทุกคนนะคะ มาแกงเห็ดนางรมหลวงกินแบบอร่อยอร่อยค่ะ สูตรของซอนะอร่อยมากๆเลย อร่อยยังไงเดี๋ยวจะพาไปทำกินนะ แต่ว่าเดี๋ยวซอขอพาทุกคนไปเก็บผักมาแกงใส่เห็ดก่อนนะคะ อันนี้เป็นเห็ดนางรมหลวงที่ไปซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านี้กับแม่ย่าค่ะ เกือบสองกิโลอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาท ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะทุกคน แต่อันนี้มันเป็นไซส์เล็กนะคะ มันก็เลยถูกค่ะ แต่ถ้ามันเป็นแบบว่าดอกใหญ่ๆก็จะแพงหน่อย ซอซื้อดอกเล็กมาค่ะ ดอกแบบนี้ทุกคน ซอจะพาแกงให้ดูอย่างอร่อยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักกันก่อนนะคะ อากาศร้อนๆ กินพวกส้มตำ แกงหน่อไม้ แกงเห็ดอย่างเงี้ย อร่อยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บแตงไทยไปกินด้วยจ้ะ แตงไทย มันจะคล้ายๆกับแตงไทยบ้านเราอะค่ะ แต่มันเป็นลูกเหลืองๆแบบเนี้ย เวลากินเข้าไปก็คล้ายๆแตงไทยเลยค่ะ แตงไทยเกาหลี เป็นลูกมันยังเด็ก มีลูกเดียวจ้ะ อันนี้รอก่อนยังไม่สุก มีหลายลูกอยู่แต่ว่ามันเล็ก 더워 엄마. 대박이요. 더워요.
참에 땄어?
어?
참에 땄어.
참매?
참.
어, 그럼 저녁 먹어요.
여기 하나.
응. อันนี้จะเป็นยอดบวบนะคะ ยอดบวบนี่ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงเห็ดก็อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ แกงเห็ดแกงหน่อไม้ เก็บไปใส่ได้เลยนะคะ อร่อยมาก เยอะเลยค่ะ ยอดฟักทอง ยอดบวบ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ฟักทองลูกเล็กๆค่ะ นี่ค้างถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็มะระ แล้วก็อันนี้ก็เป็นค้างบวบค่ะ อร่อย มะระค่ะ มันสุกแล้วเดี๋ยวซอจะเอาเมล็ดมันนะคะ เอาไว้ปลูกปีหน้า แมงลักนะคะ หอมมากเลยค่ะ ต้นสูงสูง สวยมาก ทุกคนคะ ซอนึกว่าวันนี้ไม่น่าจะใช่แกงเห็ดนะคะ น่าจะเป็นแกงผักผักเยอะมาก เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไอ้นี่ก็ชอบ อันนี้ก็ชอบ อันนั้นก็ชอบนะคะ เยอะเลยค่ะ แกงผักค่ะ แกงผักไม่ใช่แกงเห็ดแล้วค่ะ นอนตั้งแต่บ่ายแล้วรวย วันนี้ยังนอนไม่ตื่นอีกนอนอยู่ที่เดิมเนี่ยรวยเอ้ย ตื่นได้แล้วมั้งลูก ตะวันส่องตาแล้ว ตะวันจะตกดินแล้วลูก ตะเวนจะตกนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วลูก ตื่นได้แล้วจ้า โอ้โหย นอนกินบ้านกินเมืองนะรวย นอนเยอะเกินไปแล้ว นอนเยอะเกินไปแล้ว เห็นไหมซอเก็บผักมาเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยรวยเอ้ย อันนี้ก็ชอบ <laughs> อันนี้ก็ชอบ ชอบหมดเลย วันนี้แกงหม้อใหญ่นะคะ กะว่าจะกินวันนี้ จะกินคืนนี้ แล้วก็จะกินตอนเช้า แล้วก็จะกินพรุ่งนี้ตอนเที่ยงด้วยค่ะ สามคาบเลยโอปป้าเฮสเซอร์ โมจิ
เล็กๆได้ไม่ทำได้ไหม
เออได้อร่อยเลยโบต้องไม่เอาอันอันนั้นเอา อันนี้คือยอดฟักทอง ถ้าเป็นยอดฟักทองแล้วก็ใช้มีดนะคะ นี้ลอกออก ลอกผิวเปลือกขนข้างนอกอย่างเงี้ยนะคะ ออก มันจะเหนียวค่ะ ลอกแบบนี้ค่ะ ตรงยอดนี้ก็ไม่เป็นไร
เหมือนกัน
ยอดบวบก็ไม่ต้องลอกเลยค่ะ ใช้มีดนี่ตัดได้เลย
อ๋อใช่ทั้งหมด
มีดกดๆอย่างนี้มันเหนียวก็ไม่ต้องเอา
อืม
ทิ้งไป ถ้ามันอ่อนเวลาเราใช้มีดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะตัดขาดได้เลย นี่เหนียวไป เราไม่ต้องเอา เอาแค่ใบ อ่า อันนี้ดอกมันค่ะ อุ้ยนี่ของอร่อยเลยเนี่ย ดอกแบบเนี้ย
อ๋อ
แกงใส่นี่อร่อยมาก อืม อ่อนหมดเลยค่ะ นี่อ่อน
ตอบมาใช่ไหม
ใช้มีดค่อยๆกดลงไปอย่างนี้นะคะ อ่ะ เริ่มเหนียวละ อันนี้คือเหนียว ก็ทิ้งไปเลย เอาแค่ใบผักสดๆจากสวนนะคะ ที่เราจะเอาไปแกงใส่แกงเห็ดวันนี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับแกงผักมากเลยค่ะ ประเภทแกงเห็ดแกงหน่อไม้นี่ผักเยอะๆจะอร่อยมากเลยนะคะ จะมียอดฟักทองนะคะ ยอดบวบค่ะ ผักโขมนะคะ ใบแมงลัก พริกสดๆจากสวน ฟักทองลูกเล็กๆอ่อนๆค่ะ อร่อยหวานมากนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนกระเจี๊ยบเขียวนะคะ แล้วก็เห็ดนางรมหลวงนะคะ ค่ำแล้วนะคะ นกก็บินกลับรังนะคะ เสียงร้องจิ้วเจ้าจิ้วเจ้า แล้วก็มีเสียงจักจั่นด้วยค่ะ วันนี้นะคะซอก็จะมาแกงเห็ดสูตรนี้อร่อยมากนะคะ ไม่ต้องหั่นเลยนะคะ ปกติเราซื้อเห็ดมาเราจะหั่นก่อนใช่ไหมคะ สูตรของซอก็จะใช้เป็นดอกเล็ก แกงไปเลยค่ะทั้งดอกเวลากินนะ ทุกคนอร่อยมากๆ ทุกคนลองทำตามดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวซอเข้าครัวไปทำอาหารแล้วก็กินข้าวด้วยกันนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราหาน้ำใบยะนางไม่ได้นะคะ เราสามารถใช้ใบมันเทศเอามาขยี้ค่ะ คล้ายๆใบยะนางเลยค่ะทุกคน มันจะมีความหอมนะคะ แล้วก็เหนียวมากนะคะ อย่างวันนี้ซอใช้เป็นน้ำใบยะนางที่ซื้อมาจากร้านไทยหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นน้ำใบมันเทศหมดเลยค่ะ เอามาขยี้ค่ะ แล้วก็ผสมกันนะคะ เพื่อที่จะให้ได้น้ำเยอะๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ
อร่อยใจแบบต้องการกินมาก
근데 매워야 또 맛있는데 엄청 맵네 오늘.
ไป
잘 먹고 싶어.
내가 했 어.
แล้วใส่จุ๊บผมเนาะจุ๊บผมเนาะ
음, 조금 넣었는데도 매워.
พริกแห้งอืม
호박 있어.
อร่อยมาก กำลังชอบอันนี้ต่อ
이거 맛있어?
อืมนะอ๋อ 좋아요.
ชื่ออะไร
แกงเห็ด
แกงเห็ด
깽 햇.
แกงเห็ด 몸에 엄청 좋을 거야.
อืม ไม่มีโกกิ그냥 다이어트.
고구마, 고구마 순으로 육수 내가지고, 아, 고구마 이파리로.
오빠 쏨땀 했어요?
어때요?
미안해.
엄마 어때요?
매워.
오빠
맛있어.
너무 맛있어. 어, 맛있,
응, 하지만 매워.
맛있어요.
조금 넣었는데 이렇게 맵네.
서연.
수양 안 매워.
응? 서연 선수 넣었어요.
음.
하지만 오빠 간 안 눌러요.
아.
서연 선수.
<laughs>
다섯 개 너무 많아 조금.
음.
พริกแห้งค่ะเผ็ดเผ็ดซื้อพริกแห้งมาใหม่เผ็ด
나머지,
มาก
나, 간은 내가 맞췄어. 나머지.
อืมอร่อย
더워.
อืมแล้วก็
회전?
참.
아, 맵긴 맵다.
맵다.
이것도 좀 매운 편이거든. 수세미.
선생님 선생님.
수세미.
음. 음.
맛있다. 한번 써봐.
수세미가 기관지에 좋은 거야.
음, 맞아.
음.
<clears throat> 아니, 수세미.
음.
아이디.
음. 한국 사람 선생님이 과일 먹어요?
어, 약.
아.
약하고 반찬.
음.
배불러.
음.
우유 막 먹어, 바나나 먹어, 배불러.
그만 먹어. 매우면. 넌 호박 먹어.
먹고 싶어.
먹고 싶어. <laughs>
싱거워요, 너무. 안 싱거워?
별로 싱거워? 서운해?
안 싱거워.
이거 뭐야?
콩
콩이 나이가 드셨구나.
กินเยอะๆไม่ใช่
วิดีโออันอื่นเที่ยงไงเที่ยงไง อันด้วยไหม
ต้องแบบ
ออโต้คิว
이거?
ปลาซิวทะเลก็จะมาแกะเอาหัวออกแล้วก็เอาเอาขี้มันออกนะคะ นี่ดำๆเนี่ยค่ะ เอาออกแล้วก็ให้ได้แบบนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ไปทำเป็นเครื่องเคียงให้ลูกค้าค่ะ ผัดใส่พริก ค่ะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แกงเห็ดซอชอบมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยว วันหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ซอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 바이바이.